มีครอบครัวหนึ่งครับที่มหาชัย ครอบครัวนี้มีลูกชายสองคน คนโตชื่อเอก คนน้องชื่อโอ เจ้าเอกคนพี่เนี่ยเป็นคนหน้าตาดี ส่วนโอคนเล็กนี่หน้าเหมือนโจร ผิวคล้ำตาแดงก่ำเนี่ยสักซะเต็มตัว มีแต่คนบอกว่าโอนี่มันไม่รู้เหมือนใคร พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ แต่ว่าโอเนี่ย ถึงจะหน้าตาพิลึกแต่ก็พูดจาดี โอจะเป็นคนรักครอบครัวโดยเฉพาะย่า ย่าก็ไม่ค่อยจะชอบโอเจอหน้าก็จะด่าทันทีว่าสักลายยังกับตัวอะไร ยายก็พูดด่าไปเรื่อย โอก็จะบอกว่าให้พรอีกแล้วเหรอย่า มามามาเดี๋ยวโอจะนวดขาให้นะ เออดี เออไอ้เวรเอ้ยเกิดมาก็มีดีอยู่แค่นี้ละ แล้วนี่มึงไม่ไปช่วยพี่มึงขายของเหรอถึงมาหากูเนี่ยฮะ โอก็บอกว่า ย่า โอน่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่พี่เอกก็ตื่นโมงเช้าโน่น นี่มันก็ใกล้ค่ำแล้วเดี๋ยวโอจะไปกริบกับเพื่อนๆซะหน่อย แต่ก่อนไปก็คิดถึงย่าก็เลยมานวดให้ย่าก่อน โอจะเปิดร้านตอนเช้าแล้วก็พี่เอกเขาก็จะอยู่จนปิดร้านตอนค่ำ เราตกลงกันไว้แล้วย่า ย่าก็บอกว่าก็ตอนเย็นคนมันเยอะมาซื้อของกันเยอะน่าจะอยู่ช่วยกัน โอก็บอกว่าก็พ่อก็อยู่จะย่า ตกบ่ายพ่อก็มาช่วย ส่วนแม่นะขายห่อหมกเสร็จ บ่ายสอง แม่ก็นอนห้าโมงเย็นแม่ก็จะทำกับข้าวไม่มีอะไรยุ่งยาก ตอนเช้ามืดโอก็ทำปลาช่อนตำน้ำพริกขูดมะพร้าวเด็ดใบยอ แม่เขาจะเย็บกระทงไว้ตอนกลางคืนอย่างเดียว นอกนั้นโอก็ทำเองหมดเลยย่า ข้าวมื้อเที่ยงโอก็เป็นคนทำเองนะย่า บางทีก็กินไปถึงเย็นแม่ไม่ต้องทำ ตอนเช้าก็ไม่ค่อยมีใครกินข้าวกัน แม่เขาก็จะต้มข้าวต้มบางทีก็ต้มจืดให้ย่ากินคนเดียว ย่าก็บอกว่าเอ็งทำตอนเที่ยงเหรอมีหน้าละมื้อเที่ยงนะกูถึงกินข้าวไม่อร่อยเพราะมึงเป็นคนทำนี่เอง โอก็บอกว่าไม่จริงมั้งย่า โอยกไปล้างทีไรนะข้าวหมดจานยังกับแมวเลียย่าก็บอกเออกูหวานให้นกให้ไก่มันกินไปตั้งหากอะ เออ มึงนะรูปชั่วตัวดำนับวันหน้าตาจะเหมือนตัวตะกรวดมากขึ้นทุกที โอ้ย่า โอจะเหมือนตัวอะไรก็ช่างแต่โอก็เป็นหลานย่านะใครนับว่ามึงเป็นหลาน หลานกูน่ะไอเอกนั่นอันนั้นพระอินทร์มาเกิดงดงามยังกระเทพบุตร ถ้ามันเป็นพระเอกลิเกนะมันดังเชียวละเสียดายเนี่ยต้องมานั่งขายของชำ กูบอกให้มันหัดลิเกมันก็ขี้อายไม่ยอมไปโอก็หัวเราะเฮ้อจริงด้วยย่า ถ้าพี่เอกเป็นพระเอกนะโอก็คงจะได้เป็นตัวร้ายแน่ๆเลยละ แหมช่างพูดนะไอ้เวรจะไปไหนก็ไปถ้ากูจะไปดูหลานชายกูหน่อย เออได้ย่า เดี๋ยวโอไปก่อนนะสามทุ่มกลับเออมึงจะไปตายที่ไหนก็ไปย่าว่าอย่างนั้น โอเนี่ยหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวันดีเป็นสาวงามในหมู่บ้าน โอก็ไปชวนคุยอยู่บ่อยๆด้วยความเป็นคนที่มีคารมดีอ่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง ปรากฏว่าวันดีก็มีใจให้โอเหมือนกัน แต่พ่อแม่วันดีไม่ชอบโอหาว่างานการไม่ทำเห็นตกเย็นไม่อยู่ร้านค้ากินเหล้าแล้วก็มาบ้านเรา แต่วันดีก็บอกว่าโอนะเขาเป็นคนดีนะแม่จิตใจไม่ได้เหมือนหน้าตา แม่ก็บอกว่าทำไมไม่ชอบพี่ชายมันนะ รายนั้นนะขยันไม่กินเหล้าด้วย ไปที่ร้านที่ไรเห็นขายของอยู่ตลอดหน้าตาก็หล่อเหลาดี วันดีก็บอกว่า พี่เอกอะเขาก็เคยจีบหนูนะแต่ว่าพี่เอกเขาชอบมาเดินเบียดใกล้ๆบางทีก็มือไวมาสะกิดแขนอีเจี๊ยบมันก็เคยโดนแบบนี้แต่อีเจี๊ยบมันชอบพี่เอกมันก็รีบหันไปจับมือเขาตอบ พี่เอกก็เลยตกใจมั้งที่อีเจี๊ยบมันไม่ถือตัวพี่เอกก็เลยไม่เดินมาหามันอีกมันเล่าให้หนูฟังเอง หนูว่าพี่เอกอะมันเหมือนคนเป็นโรคจิตนะแม่ เอ็งก็คิดมากเกินไป ที่ไอโอหน้ามันเหมือนโจรนะเอ็งว่าดีมันดีตรงไหนอ่ะ วันดีก็บอกว่าเสียงพูดเขาก็เพราะเวลานั่งคุยเขาก็ไม่เคยมานั่งเบียดไม่เคยแสดงอาการหื่นเหมือนกับพี่เอก คนเราจะดูกันที่หน้าตาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะแม่ แต่แม่ก็บอกว่าถ้าเอาไอ้โอเป็นผัวนี่จะตัดแม่ตัดลูก ลักษณะมันนะมันโจรชัดๆเลย เขาว่าคนตาแดงเนี่ยมันใจมันดำแล้วจะตายไม่ดี วันดีก็ว่าเขามาหาถึงบ้านแล้วจะไม่ให้พูดไม่ให้ต้อนรับเขาเนี่ยมันน่าเกลียดนะแม่ แม่ก็บอกเดี๋ยวกูต้อนรับเอง เองไม่จำเป็นที่เองจะต้องมาเสนอหน้าหรอกเองรีบเดินหนีเข้าห้องไปเลยเวลามันมานะจำไว้ แต่หนูชอบเขานะแม่หมายอีบ้าเอ้ยพูดไม่อายปากมึงเป็นลูกผู้หญิงพูดแบบนี้ได้ไงฮะมึงนี่มันตาต่ำแถมยังจิตวิปริตไปชอบไอ้คนรูปชั่วตัวดำ อีกสองวันต่อมาเจ้าโอก็มาหาวันดี แต่ว่าเห็นวันดีหันมามองทำหน้าเศร้าๆแล้วก็เดินเข้าห้อง โอก็รู้ดีว่าพ่อแม่คงจะกีดกันขั้นเด็ดขาดแล้ว แม่ก็ตักน้ำมาให้แล้วถามว่ามาธุระอะไรอีกละพ่อโอเห็นมาบ่อยๆว่าจะถามตั้งหลายวันก็ไม่ได้ถาม โอก็บอกว่าโอก็มาชวนวันดีคุยนะแม่วันดีเขาไม่รังเกียจที่จะคุยกับโอเขาเคยว่าโอว่าหน้าเหมือนโจร อ่า ใครๆก็พูดแบบเนี้ยแม่ แต่แม่เนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ดูดีมากรุ่นเดียวกับแม่นี่ไม่มีใครดูดีเหมือนแม่เลยสักคนนะ แม่นี่มีบุญนะเกิดมามีรูปร่างหน้าตาดี พ่อก็ดูยังหนุ่มแข็งแรงอยู่เลย คอแม่ในกลมกลึงหน้ามองนี่ถ้ามีสร้อยทองสักสองบาทอยู่ที่คอพร้อมกับจี้ทองเนี่ยคงจะสง่างามยังกับนางพญาเชียวละเดี๋ยวโอจะซื้อให้นะแม่ออกพรรษาปีเนี้ยแม่ต้องดูงดงามกว่าใครแน่ๆแม่ของวันดีได้ยินคำพูดของโอก็อดยิ้มไม่ได้ นี่พ่อโอจะซื้อให้ฉันจริงๆเหรอจริงจะแม่ แล้วจะซื้อแหวนทองให้พ่อสักวงเดี๋ยวจะซื้อให้พรุ่งนี้เลยแม่เอาด้ายไปวัดนิ้วพ่อแล้วก็เอามาให้โอนะแม่นะ แม่ของวันดีก็รีบทำตาม นี่ตาเฒ่าตาเฒ่าแกเอามือมาข้าจะวัดนิ้วซื้อแหวนให้พ่อก็บอกว่า อีแก่เอ็งจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อฮะ ข้าวปีนี้ก็ได้น้อยเงินจะซื้อกับข้าวจะรอดถึงหน้าเกี่ยวอีกปีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แม่ก็บอกว่าเออนะเอามือมา พ่อก็บอกจะเอานิ้วไหนล่ะ แม่ก็บอกว่า ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะได้นิ้วโป้งอะแหละ แต่กลัวคนเขาจะว่าบ้าอยากจะได้วงใหญ่ๆเอาแค่นิ้วกลางแล้วกัน เสร็จแล้วแม่ก็วัดนิ้วพ่อไป แล้วก็ถามโออ่ะ เออแล้วพ่อโอไม่ซื้อให้วันดีมันมั่งเหรอ โอก็ยิ้มล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบห่อทองออกมาโอซื้อไว้ตั้งครึ่งเดือนแล้วล่ะแม่แต่โออายก็เลยไม่กล้าให้วานแม่เอาให้โอด้วยนะ แม่ช่วยให้แทนโอหน่อย แม่วันดีก็รีบหยิบสร้อยออกมาดูก็เห็นสร้อยเส้นโตมีจี้รูปหัวใจ ทั้งสร้อยกับจี้คงจะประมาณสามบาทกว่าเออได้ได้ เดี๋ยวจะเอาไปให้มันแม่ยิ้มไม่หุบเลยทีนี้ พอโอกลับไปแม่ก็เรียกลูกกับผัวมาเล่าให้ฟัง ว่าพรุ่งนี้โอจะเอาทองมาให้เออนี่ของเอ็งนะวันดีเอาไปใส่ให้ดูหน่อย คราวนี้พวกเราก็มีทองใส่เหมือนเขาสักทีข้าจะนั่งเชิดคอตอนไปทำบุญใส่เสื้อให้มันคอกว้างๆหน่อยชาวบ้านเขาจะได้เห็นทอง วันดีก็ว่าก็เกลียดเขาแล้วจะไปเอาของเขาทำไมล่ะแม่ แม่ก็บอกว่าอีโง่เอ้ยก็เพราะเกลียดแต่สิ ถึงจะต้องปอกลอกให้มันหมดตัวจนมันต้องถอยออกไปเอง มีอยู่คืนหนึ่งเอกก็นั่งรอโอน้องชายกลับมา โอก็แปลกใจที่พี่ชายมานั่งรอก็ถามว่าพี่เอกมีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า เอกก็บอกว่าโอ้ พี่ชอบวันดีว่ะ เขียนจดหมายไว้ก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครไปส่งให้เองส่งให้พี่หน่อยได้ไหม โอ้อึ้งเลยทีนี้เหมือนกับฟ้าฟาดลงกลางใจจริงเหรอพี่โอเอกก็บอกว่าเออจริง วันดีมันหายไปนานนะไม่มาซื้อของที่ร้านเลยพี่นอนไม่หลับ คิดถึงเขาอะกลัวจะมีคนอื่นไปจีบ โอก็กลืนน้ำลายลงคอด้วยความลำบาก เอกก็ยื่นซองจดหมายส่งให้โอโอก็รับมา เอกก็ว่ากินเหล้าน้อยๆหน่อยนะมือไม้สั่นเชียว พรุ่งนี้พี่ตื่นนะเอ็งรีบเอาจดหมายไปให้วันดีหน่อยนะ โอก็บอกว่าที่จริงพี่น่าจะไปหาวันนี้บ้างก็ได้ เดี๋ยวโอปิดร้านเองก็ได้ตอนค่ำ เอกก็บอกว่าพี่ไม่ค่อยกล้าเดินตอนกลางคืนเหมือนเองอะ อีกอย่างพี่กลัวหมาด้วยเองเอาไปให้พี่ทีเถอะเอกก็อ้อนน้องให้ไปจนได้เพราะว่าโอเนี่ยจะรักพี่ชายมากอะไรที่หนักที่เหนื่อยนี่โอจะทำเอง ไม่ให้พี่ต้องเหนื่อยทั้งคู่อายุห่างกันแค่สองปี เอกนั้นบวชแล้ว โอรับปากพี่ชายแล้วกลางคืนก็ไปนอนน้ำตาไหล ต้องย่องแอบไปรินเหล้าขาวกระดกเข้าไปเพื่อให้คลายความทุกข์ใจถึงอย่างไรก็คงต้องหลีกทางให้พี่ชาย ตัวเองจะยอมเสียใจซะเอง แต่ถึงจะเมาโอก็ไม่อาจจะข่มตาให้หลับได้ก็ลุกไปทำปลา ตำน้ำพริกขูดมะพร้าวก่อนเวลา แม่ก็ตะโกนด่าไอ้ลูกเวรมึงไปแดกอะไรมาแดกน้ำกระท่อมหรือไงตีสองนี่ลุกขึ้นมาทำอะไรดังครุมครามครุมครามไปหมดไม่ต้องหลับต้องนอนกันทั้งบ้าน พ่อก็บอกว่ามันชักจะบ้าใหญ่แล้ว เอกได้ยินแม่ด่าก็ออกมาพูดปกป้องน้อง แม่อย่าไปว่าน้องเลยมันไม่ค่อยสบายมันบ่นปวดหัวตั้งแต่มันกลับมาจากข้างนอกมันคงนอนไม่หลับมาแม่ แม่ก็บอกไอ้ลูกไม่รักดีผีส่งมาเกิด แดกเหล้าแม่มึงทุกเย็นให้มันตายโหงตายหาไปเลยเออ โอก็ปวดหัวตึ๊บตึ๊บแต่ก็ทนทำต่อไป พอตกเช้าโอก็เอาจดหมาย ให้แม่ของวันดี กำชับบอกว่าเดี๋ยวเย็นให้วันดีตอบจดหมายด้วยให้ฝากแม่มานะแม่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยช่วยเอาไปให้ทีนะ แม่ก็บอกว่าเออ มันพิลึกเนาะเออแต่ไม่เป็นไรละเดี๋ยวจะเอาไปให้ วันดีได้อ่านจดหมายก็รู้ว่าเป็นจดหมายของเอกก็ตอบไปว่าวันดียังไม่ได้คิดอะไรขนาดจะเป็นแฟนกัน วันดียากจนไม่เหมาะกับพี่หรอก เสร็จแล้วก็เขียนถึงโออีกฉบับหนึ่งต่อว่าโอว่าคิดยังไงถึงมาเป็นสื่อให้พี่ชาย ถ้าไม่ได้มีใจให้แล้วก็บอกกันตรงๆอย่ามาเป็นพ่อสื่อพ่อชักวันดีไม่ชอบว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วแม่ก็เอาจดหมายไปให้ แม่นี่อ่านหนังสือไม่ออกอ่ะจดหมายนี่ไม่มีซองแค่พับแล้วก็เขียนชื่อ เป็นชื่อโอฉบับหนึ่งชื่อเอกฉบับหนึ่ง โอได้อ่านจดหมายที่วันดีเขียนถึงตัวก็ปวดใจยิ่งนักแต่ก็รีบกลับบ้านเอาจดหมายไปให้พี่ชาย เอกเห็นหน้าโอก็รีบทวงถามถึงจดหมาย โอก็หยิบให้โดยที่โอไม่ได้เปิดอ่านของพี่ชาย แต่ว่าตอนหยิบจดหมายก็ทำจดหมายของตัวเองหล่นจากกระเป๋าเสื้อด้วย เอกก็รีบหยิบโอก็บอกว่าของพี่อยู่นี่เอกก็บอกว่าเอเอ็งนี่มันแน่นะมีสาวเขียนจดหมายถึงเอ็งด้วยเหรอ โอก็รีบแย่งคืนแต่เอกรีบยัดใส่กระเป๋ากางเกง โอขอคืนเอกก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคืนให้ พ่อนั่งอยู่ก็นั้นก็บอกว่า อีบ้าตาบอดที่ไหนมาชอบมึงวะไอโอ พอเอกอ่านจดหมายก็ถึงกับหน้าจ่อย เอกก็ล้วงกระเป๋าเอาจดหมายจะส่งให้โอ แต่เอกก็ถือวิสาสะอ่าน ถึงได้รู้ว่าวันดีนะ่ะรักชอบอยู่กับโอ เอกก็โวยวายไอโอเอ็งชอบผู้หญิงที่พี่รักได้ไงวะโอก็บอกว่าโอจะหลีกทางให้พี่เองอะพ่อได้ยินก็บอกว่า ใครชอบใครกันวะ น้ำหน้าอย่างไอโอแล้วจะแย่งแฟนพี่ เออตลกไอเอกเอ็งชอบใครเอ็งบอกพ่อแล้วพรุ่งนี้พ่อจะไปขอให้เลย สินสอดเท่าไหร่เท่ากันเออลูกรักจะแต่งงานทั้งทีพ่อทุ่มหมดตัวเลย แม่ได้ยินก็มาสมทบ โอก็รีบเข้าห้องแล้วก็เขียนจดหมายถึงวันดี ว่าพี่เลือกที่จะอยู่กับเหล้า พี่รู้แล้วว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับเหล้า เสร็จแล้วโอก็รีบเอาไปให้วันดีแต่เช้ามืดวันดีกำลังหุงข้าวอยู่ชั้นล่างเป็นใต้ถุนกั้นโดยไม้ไผ่ขัดแตะ โอก็เรียกวันดีเบาๆวันดีก็ดีใจโอก็ยื่นจดหมายให้แล้วเสร็จแล้วก็หันหลังเดินกลับไปเพื่อจะรีบไปเปิดร้านวันนี้พ่อแม่จะไปขอวันดีให้เอก พ่อไม่ได้ทำห่อหมกขายหน้าร้านเหมือนกับทุกวัน โอก็เลยต้องขายของชำอยู่คนเดียวหูอื้อไปหมดทอนเงินผิดผิดถูกถูกไม่มีสมาธิจนลูกค้าบอกเมาค้างหรือยังไงกัน ทางด้านวันดีได้อ่านจดหมายก็แค้นใจยิ่งนัก ตอนสายก็เลยตกลงแต่งงานกับเอก รอเลิกอีกครึ่งเดือน พ่อแม่ของวันดีก็ดีใจยิ่งนักไม่คิดว่าบุญจะหล่นทับก็คิดว่าปีนี้จะเว้นทำนาสักปี ฉลองความร่ำรวยหลังจากที่วันดีแต่งงาน อีกสามวันจะถึงวันแต่งเอกน่ะมีความสุขมาก แต่โอมีแต่ความทุกข์ใจ จนกระทั่งวันนี้ โอมา ซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานท่าน้ำบ้านวันดี อยากจะเห็นอยากจะพูดกับวันดีเป็นครั้งสุดท้าย พอเกือบค่ำวันดีก็ลงมาอาบน้ำโอก็ดำน้ำมาโผล่ห่างจากวันดีนิดหน่อย วันดีก็ตกใจอุทานบอกพี่โอมาทำไมอ่ะทั้งคู่น้ำตานองหน้า โอก็บอกว่าคนรูปชั่วอย่างพี่นะมันไม่เหมาะกับวันดีหรอก ชาติเนี้ยพี่คงไม่มีคนรักอีกแล้วคงไม่มีสาวคนไหนเขารักพี่เหมือนกับวันดีอ่ะวันดีก็บอกก็พี่รักวันดีแล้วพี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะโอก็บอกว่าอยู่กับพี่เอกนะดีแล้ว ดีกว่าอยู่กับพี่ใครๆเขาก็รักพี่เอก พี่นะมีแต่คนเกลียด โอก็จับเท้าของวันดีขึ้นมาจูบที่หลังเท้า วันดีบอกว่าเท้ามันต่ำอย่าไปทำแบบนั้นดิพี่ วันดีชักเท้ากลับแล้วก็โผเข้ากอดโอ ทั้งคู่ก็กอดกันอย่างสุดรักสุดหัวใจครู่หนึ่งโอก็ผละออกพอแล้ววันดีเดี๋ยวพี่จะหักห้ามใจไม่ได้ขอให้วันดีรู้แค่ว่าพี่น่ะรักวันดีมากนะ พี่จะเป็นทาสรับใช้วันดีกับพี่เอกตลอดไปเสร็จแล้วโอก็ว่ายน้ำไปไม่หันกลับมาเลย ปล่อยให้วันดีร้องไห้อยู่เพียงลำพัง หลังจากโอกลับมาจิตใจของโอก็อ่อนแอลงเรื่อยๆดื่มเหล้าหนักจนเมาหลับข้างห้วยข้างทางงานการไม่ทำเหมือนเดิม แม่ก็ด่าสาเสียเทเสีย บอกว่าไม่ช่วยเตรียมงานสันดานขี้เกียจมากขึ้นทุกวัน พอถึงวันแต่งโอก็ไม่ไปร่วมขบวนขันหมากที่แห่ไปบ้านเจ้าสาวเมาอยู่ในห้อง ทุกคนก็ไม่สนใจโอย่าก็บอกว่ามันไม่ไปอะดีแล้วจะได้ไม่อายเขา พอเขาส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวโอก็ไปนอนที่ศาลาท่าน้ำยุงจะรุมกัดยังไงก็ไม่สนใจเหน็บเหล้าไปกินขวดหนึ่งเมากลิ้งตกลงมานอนบนพื้นกระดาน โอไม่เข้าบ้านเข้าช่องเพราะถ้ากลับไปก็ต้องเห็นหน้าวันดี โอไปนอนกับเพื่อนบ้างนอนวัดบ้างกินข้าวก้นบาตรมื้อเดียวเงินพอมีติดตัวก็ใกล้จะหมดแล้ว ย่ากับแม่เห็นโอหายไปเกือบสองเดือนก็อดเป็นห่วงไม่ได้ก็บอกพ่อให้ไปตามหาเรียกมันกลับมา ตอนนี้วันดีก็มีอาการแพ้ท้องคงจะท้องได้เดือนกว่าแล้ว พ่อก็เที่ยวสอบถามก็ไปเจอโอที่วัด พ่อก็พูดดีๆว่ากลับบ้านเราเถอะเองจะได้เป็นอาแล้วนะโอ วันดีมันจะมีหลานให้พวกเราแล้ว โอก็ลุกขึ้นทันที จริงเหรอพ่อ นี่โอจะมีหลานแล้วเหรอพ่อ พ่อก็บอกเออจริงใช่ โอก็บอกว่าเออเดี๋ยวต่อไปโอจะเลิกเหล้าจะคอยเลี้ยงหลานนะ พ่อก็ลูบหัวโอเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่รู้สึกอบอุ่นตั้งแต่จำความได้ พ่อแทบจะไม่ได้แสดงความรักต่อโอเลย อันหัวอกพ่อแม่ที่ดีนะลึกๆก็รักลูกอยู่ดี รักมากรักน้อยก็ตัดลูกไม่ขาด พ่อพาโอกลับมาทุกคนก็ตกใจเพราะว่าโอผมเผ้ากระเซาะกระเซิงหนวดยาว เอกเห็นน้องในสภาพนั้นก็น้ำตาคลอ วันดีรีบเดินหนีเข้าห้องเนี่ยทนดูสภาพโอไม่ได้ไปนั่งร้องไห้น้ำตาไหล ย่าก็บอกมาแล้วเหรอไอ้ระยำหน้ายังกับไอ้ตัวประหลาดแล้วยังปล่อยตัวอีกไปอาบน้ำซะไปเหม็น แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะตัดผมให้นะ เอกก็โอบไหล่โอน้องชายไปอาบน้ำ โอบอกว่าเดี๋ยววันนี้ฉันหักดิบเลยไม่กินเหล้าแล้วจะอยู่คอยเลี้ยงหลานเอกก็บอกว่าดีดี เอ็งทำใจนะที่ผ่านมานะพี่ขอโทษที่แย่งคนรักของเอ็งนะ โอก็บอกว่าเขาคู่ควรกับพี่มากกว่าผม เสร็จแล้วโอก็โกนหนวดแม่ก็มาตัดผมให้ ตกเย็นโอก็อยากเหล้าจนตัวสั่นแต่ก็พยายามหักห้ามใจอย่างหนัก ย่าก็ถามแม่ว่าอีอุ้ยเอ็งโกนคิ้วให้ไอโอมันด้วยเหรอขนคิ้วมันไม่มีเลย แม่ก็บอกไม่ได้โกน ถามมันมันก็บอกว่ามันก็ตกใจเหมือนกัน ตอนส่องกระจกโกนหนวดว่าคิ้วมันหายไปไหน หรือว่ามันนอนวัดมากพระไม่มีคิ้วนี่มันก็เลยติดเชื้อมาย่าก็บอกอีบ้าเอ้ยพูดมาได้ นี่ขนคิ้วมันหายไปเนี่ยลูกเอ็งมันจะหมดอายุนะรู้หรือเปล่าเอ็งต้องรีบพามันไปต่อชะตานะอีอุ้ยแม่ก็ตกใจรีบเรียกพ่อกับเอกมาแล้วก็บอกพ่อกับเอกทั้งคู่หน้าเสียเลย พ่อบอกพรุ่งนี้พามันไปทำบุญด้วยแล้วก็ทำพิธีต่อชะตา มันจะต้องอยู่กับเราจนเฒ่าจนแก่จะมาตายอายุแค่นี้ไม่ได้อะวันดีเดินมาได้ยินเขาพอดีก็ใจหายใจรักนะยังมีให้โอไม่เสื่อมคลาย เย็นนั้นแม่ก็แกงมะระที่โอชอบแล้วก็ทำแกงจืดทอดปลาทุกอย่างเป็นของชอบของโอ เอกไปเรียกโอมากินข้าว ตอนนั้นโอตัวสั่นเพราะอยากเหล้าพ่อก็บอกว่าอดทนไว้นะ เราต้องเอาชนะมันให้ได้แม่ก็บอกว่ากินข้าวนะนี่แม่ทำแกงที่เองชอบทั้งนั้น ย่าก็บอกว่ากูรอมึงมานวดขาให้ตั้งนานแล้ว เออให้มึงดีขึ้นเร็วๆนะโอก็ยิ้มอย่างอบอุ่น นานแล้วที่โอไม่ได้ยิ้มแบบนี้ เอกก็รินน้ำให้โออ่ะจิบน้ำหน่อยคอจะได้ไม่แห้ง วันดีก็ตักข้าวให้โอก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่เอาข้าวนิดเดียวไม่ได้กินข้าวเย็นมานาน โอตักข้าวด้วยมือที่สั่นเทา แม่ก็เลยตักแกงจืดให้ พยายามกินหน่อยนะโอ้ย ข้าวเข้าปากเป็นคำที่สองโอก็ลุกขึ้นจากโต๊ะกินข้าวหันหลังจะเดินหนี แต่โอก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด ฟุบอยู่ไม่ห่างจากทุกคน เอกเนี่ยโดดไปประคองทุกคนก็ตกใจ แม่บอกพ่อให้รีบพาลูกไปหาหมอแต่ว่าโอโบกมือห้าม แม่ ไม่ต้องพาไปหรอกครับขอโอตายที่บ้านเถอะแม่ในน้ำตาร่วง โอ้เอ็งอย่าพูดอย่างนี้นะ พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อกับพี่จะรีบพาเอ็งไปหาหมอ โอก็บอกว่า โอไม่ไหวแล้วพ่อโอขอตายที่บ้านเถอะ วันดีนี่ร้องไห้โฮมาช่วยนวดแขนนวดขาให้ พี่โอพี่ต้องอยู่ช่วยดูหลานนะโอก็ฝืนยิ้ม เออพี่นะมันบุญน้อยเกิดมาก็รูปชั่วตัวดำ คนอย่างพี่ไม่ควรจะอยู่หรอก แม่กับย่าก็รีบหาผ้ามาเช็ดหน้าเช็ดตา แม่บอกว่าที่ผ่านมาน่ะ งานอะไรหนักเองก็ทำอยู่คนเดียวแม่ก็ไม่เคยสงสารเองแม่ขอโทษนะ พ่อก็บอกว่าโอ้เองแข็งใจไว้เองนอนซะให้ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยหาหมอก็ได้ โอก็ยกมือไขว่คว้าพ่อก็รีบจับมือโอไว้ เอกก็พยายามเรียกน้องว่าเป็นยังไงบ้าง ร่างของโอกระตุกเสร็จแล้วก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดสดๆเอกก็บอกวันดีว่าท้องอยู่เข้าห้องไปก่อนแต่วันดีบอกไม่ไปแล้วก็ร้องเรียกโอย่าก็พูดว่าไอ้โอเอ็งเป็นอะไรขนาดนี้ย่าใจจะขาดแล้วเอ็งอย่าเป็นอะไรนะ แต่ครู่หนึ่งโอก็ขวาดตามองทุกคน แล้วก็มาหยุดที่วันดีเสร็จแล้วโอก็นิ่งไป โอสิ้นลมไปแล้วทั้งที่ตายังค้างอยู่ พ่อร้องเรียกโอลั่นบ้านทุกคนก็ร้องไห้ เอกเอามือลูบปิดตาให้โอ จบสิ้นแล้วชีวิตที่เจ็บช้ำใจไม่เคยสมหวังแล้วก็แสนที่จะเหน็ดเหนื่อยของโอ แม่บอกว่า โอเหนื่อยมามากแล้วหลับให้สบาย ก่อนที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะเอาลงลงในตอนสายของอีกวัน เอกรู้สึกผิดมากที่เป็นต้นเหตุให้น้องเสียใจ ก็บวชหน้าไฟให้โอ ทุกคนเพิ่งจะรู้ตัวว่ารักโอไม่น้อยแต่ว่ามันแสดงออกช้าไป กัมมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม